คลิปนี้พี่ตีมาที่เพชรบูรณ์ค่ะ มาทำธุระ หลังจากที่เสร็จธุระแล้วเนี่ย พี่ตีมาเจองานมะขามหวานที่เพชรบูรณ์นะคะ จะมีจัดขึ้นทุกปีเลยค่ะ วันนี้พี่ตีก็เลยมีโอกาสได้แวะมาดูต้นไม้นะคะ ทุกครั้งเนี่ยมีเทศกาลงานมะขามหวานเนี่ยเขาก็จะมีต้นไม้มา จำหน่ายระหว่างข้างทางอะค่ะ เยอะมากเลย แล้วก็มีหลายร้านด้วยนะคะ ทุกครั้งที่พี่ตีกลับมาจากที่กรุงเทพนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะทำงานประจำเนี่ยพี่ตีก็จะแวะซื้อต้นไม้จากแถวนี้แหละ แล้วก็เอาไปปลูกที่บริเวณสวนแล้วก็ที่โคกหนองนาค่ะ และวันนี้พี่ตีก็สนใจนะคะ หาต้นพันธุ์พุทราค่ะ ซึ่งเป็นต้นพันธุ์พุทราก้นแหลมนะคะ อยากจะเอาไปปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ แต่ก็ มาดูต้นไม้หลายชนิดที่ หลายคนนะคะ เขาสนใจแล้วก็ซื้อกันค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้ออะไรกันบ้างเนาะ อย่างตรงนี้ค่ะ เขาแม่ค้าค่ะ เขานำเสนอต้นผักหวานป่าค่ะ ผักหวานป่าที่เขาเอามา ขายเนี่ยก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าปักชำนะคะ แล้วก็ทาบกิ่งด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ รากเยอะดีค่ะ แต่พี่ตีเอาไปปลูกแล้วเนี่ยไม่เคยรอดสักต้นเลย ก็เลยไม่คิดที่จะเอาไปปลูก แม่ค้าก็นำเสนอให้เราอยากจะนำเอาไปทดลองปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ชนิดอื่นๆกันต่อดีกว่านะคะ เพราะว่ามีทั้งไม้ผลนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นกล้วยไม้นะคะ ใครที่ชอบกล้วยไม้เนี่ยลองมาแถวนี้ดูนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆเนาะลองมาดู มีต้นไม้เยอะมากนะคะ พวกไม้ผลก็มีไม่ว่าจะเป็น ส้มโอนะคะ มะม่วงอะไรพวกนี้นะคะ พวกไม้ผลก็มีเยอะ มี แทบทุกชนิดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นมะขามนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์พันฝักดาบนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะนำไปปลูกที่สวนเนี่ย ช่วงนี้เนาะ มีเยอะมากเลยนะคะ เดินดูเรื่อยๆนะคะ พวกไม้ประดับนี่ก็มีคนสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมี ดอกไม้นะคะ แต่ละชนิดก็แตกต่างกันก็มีนะคะ สนมันนกก้านะคะ ซึ่งพี่ตีก็ยังไม่เคยเห็นนะว่ามาเจออยู่ที่นี่นะคะ ก็มีต้นไม้แปลกๆที่เรายังไม่รู้จักเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดินดูเรื่อยๆก็เพลิดเพลินดีค่ะ ราคามีตั้งแต่หลักสิบ ถึงหลักร้อยนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละชนิดค่ะ นี่นะคะ พี่ตีไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรเนาะ เขาบอกว่าเป็นกุหลาบบีโกเนียนะคะ มีทุกสีเลยค่ะ ทีแรกนะ พี่ตีก็ยืนดูอยู่สักพักหนึ่งนึกว่าเป็นดอกไม้ปลอมเนาะ ลองเอามือแตะๆดูนิดนึง เป็นดอกไม้จริงค่ะ มีสีสันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สีสวยมากๆเลยค่ะ แต่พี่ตีกลัวเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยกลัวจะไม่ออกดอกแบบนี้เนาะ ก็ขอแค่เชยชมแล้วก็เก็บภาพก่อนละกันเนาะ ค่ะเนี่ยค่ะไม้ประดับ ไม้ดอกนะคะ มีเยอะมากจริงๆค่ะใครอยู่แถวนี้ลองมาเดินดูนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ โป๊ยเซียนนะคะมีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หม้อแกงลิงนะคะสำหรับใครที่เคยปลูกหรือว่าใครกำลังมองหาอยู่นะคะลองมาเดินดู พี่ตีเดินดูไปเรื่อยๆนะคะก็ มองหาค่ะเทียบราคาต้นพุทราอยู่นะคะก็มีหลายสวนอยู่เนาะพุทราที่เขาเอามาขายเนี่ยอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะถึง110นะคะขึ้นอยู่แต่ละชนิดค่ะ พี่ตีก็มองหาพุทราที่เป็นพันธุ์ก้นแหลมค่ะ มีเจออยู่ร้านหนึ่งเนาะ ไม่ใช่มีเฉพาะต้นไม้อย่างเดียวนะคะพวกปุ๋ยก็มีนะคะนี่สตรอเบอรี่นะคะช่วงนี้ก็ มีปลูกแล้วก็ออกลูกเยอะด้วยนะคะ แม่ค้าก็ลองปลูกใส่กระถางแล้วก็เอามาโชว์เนาะ ใครอยากจะเอาไปเป็นไม้ประดับนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดินไปก็เพลินค่ะเพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยสวยงามมากๆแล้วก็ดูแล้วอยากจะเอาไปปลูกแทบทุกชนิดเลยนะคะแต่ที่สวนพี่ตีเนี่ยพื้นที่ไม่พอเนาะ เยอะมากนะคะ พี่ตีเดินจนลืมไปเลยว่ารถตัวเองจอดอยู่ตรงไหนนะคะเดินย้อนกลับมานี่ไกลเลยค่ะ นี่นะคะ มีมะม่วงเบาใต้นะคะ ได้นำบัตรจากแม่ค้าเนี่ย 2-3 ล้านเลยนะคะเพราะว่า ต้นไม้บางต้นเนี่ยบางชนิดเนี่ยพี่ตีก็ ขอ นำบัตรไว้ก่อนนะคะเผื่อที่จะได้แบบ สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะไปเยี่ยมที่สวนนะคะนี่ค่ะก็มาเจอต้นไม้ดอก มาเจอดอกไม้ที่สวนนี้นะคะพี่ตีก็ได้นำบัตรจากเขาไว้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากแถวนี้ด้วยนะคะไว้มีเวลาเนี่ยพี่ตีจะขอไปเยี่ยมที่สวนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมด้วยเหมือนกันเนาะเก็บภาพสวยๆนะคะแล้วก็อาจจะเอานำมาปลูก ที่บ้านด้วยนะคะนี่ค่ะพวกผักสวนครัวค่ะราคาหลักสิบเองนะคะมีแต่ต้นงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่แบบต้องการเอาไปปลูกใส่กระถางเนี่ยง่ายมากเลยนะคะนี่นะคะ นี่ก็เป็น ทุเรียนนะคะ เห็นแม่ค้าค่ะเอามาวางเยอะมากเลยอะแสดงว่าคนแบบนิยมเอาไปปลูกกันเยอะนะ ที่สวนพี่ตีลองเอามาปลูกแล้วไม่รอดเหมือนกันนะคะ คงจะเหมาะกับต้นไม้ประเภทไม่ต้องดูแลเอาใจใส่อะไรมากนะคะ ยิ่งเดินเรื่อยๆก็ยิ่งเพลินนะคะ กับต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิด นี่ก็เป็นมะกรูดเขาบอกว่าใบหอมมากนะคะ ที่สวนพี่ตีก็มีปลูกไว้หลายต้นอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้พี่ตีต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ งานมะขามหวานเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มกราถึง 4 กุมภาค่ะ ก็หลายวันอยู่นะคะ ใครผ่านแถวนี้ก็อย่าลืมแวะเที่ยวชมกันด้วยนะคะ พี่ตีต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ